สวัสดีค่ะ วันนี้มาลอง eyeshadow ตัวใหม่กันนะคะ เป็น eyeshadow เนื้อครีม เนื้อดินน้ำมันค่ะ เขาเคลมมาว่าอย่างนี้นะ พี่วินก็ไปซื้อมาทั้งหมดก็4 palette palette ละ2กล่องก็คือสีละ2กล่อง2สีก็คือ4กล่องนะ4 palette พี่วินก็มาลองให้ดู เขาบอกว่ามันใช้ได้เลยแหละ ราคา75 บาทโคตรถูกเลยค่ะ ตลับจิ๋ว เพราะว่าเวลาทากับอายแชโดว์พวกนี้มันไม่ใช่อายแชโดว์แบบฝุ่นไง มันก็จะไม่ตกลงมาใต้ตาเนาะ เพราะฉะนั้นพี่วินก็เลยซื้อมาลองนี่ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่ลองแบบนี้ มี2สีก็เอาให้เหมาะกับสภาพวัยนะ พี่วินก็ใช้สีแบบกลางๆ แล้วก็ดูสุภาพหน่อย สีไม่ฉูดฉาดไม่สดนะ ก็ลองสีแรกกัน เขามีมาให้4สี มันจะเป็น shimmer สัก1สีนะคะ ก็ใช้สีอ่อนก่อน สีออกชมพู ชมพูเบาๆ ชมพูกะปิ คล้ายๆเสื้อพี่วินเนาะ ตัวนี้ใช้นิ้วก็ได้ ใช้แปรงก็ได้ วันนี้ก็ลองแบบนิ้วให้ดูเนาะ เพราะว่ามันไม่เป็นฝุ่นไง มันก็เลยไม่ร่วงลงมาข้างล่าง ใช้นิ้วได้ ใช้แปรงก็ได้ พี่วินใช้นิ้วให้ลองดู ใช้นิ้วลองดู ก็ทาแล้วเกลี่ยลื่นค่ะ ลื่น ใช้ง่าย นิ้วเกลี่ยเกลี่ยใช้ง่ายมากตัวนี้ ลองแล้วโอเค ลองมา2ครั้งละ พี่วินซื้อมาทั้งหมดก็4ตลับก็300บาท ก็ซื้อมาลอง2แล้วก็เผื่อแฟนคลับพี่วินอีกสีละ1 ใครต้องการก็ไลน์มาได้นะคะ ไลน์ก็อยู่ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนั่นแหละค่ะ พี่วินให้เบอร์ไลน์ไว้แล้วเนาะ ก็เช็ดออกสักหน่อยมือก็ใช้สีเข้มตรงปลายนะคะ ปลายหางตา ไปถึงกลางตา คือเล่นสีให้มันมีมิติหน่อยนึง การลงสีเดียวคือมันเรียบไปนิดนึง ตามันก็จะดูคมดูมีอะไรขึ้น ใช้นิ้วได้เลย สวยพี่วินลองแล้วชอบมาก แต่ความติดทนขนาดไหนเนี่ย คือพี่วินยังไม่ลองทั้งวันไง คือลองไป 3-4 ชั่วโมงแล้วก็ล้างออกมันยังอยู่ดีมีสุขนะคะ เพราะฉะนั้น 75 บาทพี่วินถือว่าคุ้มเลยนะตัวนี้ไปหาซื้อกันได้ยี่ห้อนี่ อ่านไม่เห็นภาษาอังกฤษ คือตอนกำลังพากอยู่เนี่ย ไม่ได้อยู่ในสายตาก็เลยไม่ได้อ่าน ของมินิแบบกล่องมินิ พกพาได้เอาไว้เติมระหว่างวันได้ก็ใช้สีเข้มทาขอบตาล่าง อันเดียวจบเลย นี่อีกสีหนึ่งพี่วินจะลองอีกตาหนึ่งให้ดูกัน มันมี2สี เอาสีอ่อนก่อน ลงให้ทั่วเปลือกตาก่อน อุ้ยใช้ง่ายจริงๆค่ะ ปลื้มมากตอนนี้ปลื้มมาก แต่ความติดทนนี่ก็คือบอกตรงๆว่าไม่ได้ลองยาวนานเนาะ ลองแค่ 3-4 ชั่วโมง จะออกเนื้อๆแล้วก็ขาวนิดนึง ทำให้ตาสว่างขึ้น แล้วก็ใช้สีเข้มตรงกลางตา ตรงหางตามาถึงกลางตานะ ใช้นิ้วเหมือนกัน อันนี้ลองให้ดู2สีเลยค่ะ พี่วินก็คือพยายามที่จะเอาใจแฟนคลับของพี่วินเนาะ ก็ซื้อสินค้ามาเผื่อมาฝากกัน หมายถึงฝากซื้อนะคะ <laughs> ไม่ได้ให้ฟรี เผื่อแฟนคลับจะได้ดูคลิปพี่วินบ่อยๆ อย่าหนีไปไหน แล้วก็ดูคลิปพี่วินให้ยาวๆหน่อยเนาะ ดูให้จบๆ คือคลิปถ้ามันดูระยะเวลายาวนานเนี่ยนะคะ ช่องYouTube เขาจะดันพี่วินไง จะส่งคลิปพี่วินไปให้คนโน้นคนนี้ดูยอดวิวพี่วินก็จะได้ขึ้นเยอะๆ ทีนี้สินค้าก็จะเข้ามาหาพี่วินบ้าง ให้พี่วินได้โฆษณาสินค้าเข้าบ้าง นี่คือจุดประสงค์ที่เราทำช่องอะนะ ส่วนหนึ่งถ้าสินค้าเข้ามาให้เราโฆษณา เราก็จะมีรายได้ เพราะว่าถ้ารายได้จากคนดูเนี่ยมันน้อยจริงๆค่ะ ไม่พอกับการซื้อเครื่องสำอางมาแต่งหน้า <laughs> อันนี้เรื่องจริงค่ะ ก็รบกวนแฟนคลับที่รักพี่วินเนาะ ที่ฝากซื้อของพี่วินก็ดูคลิปพี่วินยาวๆหน่อย มีสีละกล่องนะคะ ถ้าอยากได้ พี่วินจะเช็ดออกนะ แล้วก็อันนี้แค่ลองสีให้ดู เดี๋ยวจะลงสีที่เหมือนตาอีกฝั่งหนึ่ง พี่วินใช้ทิชชู่เปียกเช็ดนะคะ ก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะ แสดงว่านั่นคือมันคงติดทนระดับหนึ่งแหละ ปกติถ้าใช้แบบฝุ่นทิชชู่เปียกรอบสองรอบก็จบแล้ว ไอ้นี่คือติดทนพอสมควร เซรั่มก็ยังซื้อที่พี่วินได้นะคะ 490 ช่วงนี้ส่งฟรีค่ะ ก็ช่องทางการซื้อก็อยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ พี่วินปักหมุดไว้ อยู่บนหัวสุดเลย หัวสุดเลยของใต้คอมเมนต์ แต่อายแชโดว์เนี่ยคือเขาไม่มีอะไรมาให้เลยนะคะ เขาไม่มีแปรงให้ ไม่มีกระจกให้ อันนี้พี่วินลองลงกับแปรงดู ก็เกลี่ยง่าย เนื้อละมุนมากเลยค่ะ ไปหาซื้อกันเองนะ คือไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบ แต่คือเนื้อครีม เนื้อดินน้ำมัน คือสรุปแล้วใช้ได้ดีจริง แต่ถ้าชอบยี่ห้อนี้ก็มาฝากซื้อพี่วินได้ พี่วินสนับสนุนให้แฟนคลับแต่งหน้ากันอายุเท่าไหร่ก็แต่งนะคะ อายุเท่าไหร่เราเป็นผู้หญิงเราควรสวยเนาะ คือเราไม่กล้าไปศัลยกรรมให้มันสวยเราก็สวยด้วยการแต่งนี่แหละ แต่คนที่เขาศัลยกรรมนะเขาก็ต้องแต่งถ้าไม่แต่งยังไงก็ไม่สวย พี่วินยังไม่เคยเห็นคนที่ไม่แต่งหน้าแล้วสวยนะจริงๆในสายตาพี่วินคนหน้าสดพี่วินยังไม่เคยเห็นใครสวย คือต้องมีการแต่งกัน ถึงจะสวย จริงๆคือพี่วินก็พูดในคลิปนั่นแหละแต่เสียงข้างนอกมันรบกวนก็เลยต้องมาปิดเสียงแล้วก็มาพากย์ อายุเท่าไหร่เราก็แต่งหน้าได้นะคะแม่พี่วินอายุ80คุณแม่เขายังแต่งหน้าอยู่เลย น้ำหอมยังฉีดอยู่เลย ต่อไปก็มาติดสติกเกอร์ทำตาสองชั้น ตัวนี้ก็ช่วยลดแก่ได้เยอะเลยเพราะว่าหนังตาตกอย่างเราเนี่ยมันจะหนังตาขึ้น สติกเกอร์เนี่ยมันจะดึงหนังตาขึ้นทำให้เราดูไม่แก่ ชุดหนึ่ง100 บาทก็มีมาให้60คู่นะคะแต่ของพี่วินนับได้66คู่เขามีกาวให้กาวนี่ใช้โคตรดีแล้วก็มีที่ดัน หนังตาขึ้นแต่พี่วินไม่ค่อยใช้ตัวนี้ไม่ชอบ คือยี่ห้อไหนพี่วินก็ไม่ใช้คือติดแล้วจบ ไม่จำเป็นต้องดันมันขึ้นอยู่แล้ว ตาข่ายก็ใช้ง่ายเรียบเนียนมากดึงเนี่ยค่ะดึงง่ายๆมาก ดึงออกมา เป็นตาข่ายนะคะตัวนี้สีเนียนเรียบไปกับผิวเลย แล้วก็วางบนนิ้วชี้แล้วก็เอากาวเนี่ยมาแต้มกาวนี่เหมือนน้ำยาทาเล็บอะค่ะก็มีพู่กันให้แบบเนี้ย ใช้ง่ายกว่ายี่ห้อเดิมที่พี่วินใช้นะแบบโน้นมันเป็นหลอดพอบีบเกินมาเนี่ยกาวมันก็จะหายไปไงแบบนี้ใช้ง่ายมาก กาวป้าย แล้วก็ดึงออกมาเนี่ยดึงออกมาแล้วก็ติดตาได้เลย อันนี้แนะนำมากๆเลยอายุ45อัพเนี่ยหนังตาแบบชัดมากแล้วว่าตก เอาง่ายๆ40นี่ก็ตกกันแล้วอะ แล้วก็คนที่ตาชั้นเดียวก็คือเหมาะมากเลยทำให้ตาสองชั้นขึ้นไม่ได้เพื่อนๆดูตาโตขึ้นอะตาสองชั้นเห็นชัดมาก อันนี้มันกว้างกว่ายี่ห้อที่พี่วินใช้ของ ODBO นะอันนั้นมันแคบกว่าไซส์ L ด้วยกันนะอันนี้ดีกว่า คือหาอันนี้ได้โอ้โหโคตรโชคดีเลยค่ะ ปริมาณก็มากกว่า 60 คู่ของเก่า 48 คู่ราคา 100 เท่ากัน แล้วก็ดึงง่ายกว่าดึงตะข่ายง่ายกว่ามันไม่เสีย ดูสองตาโตขึ้นเนี่ย แค่หนังตาเราไม่ตกเนี่ย เราก็ดูลดอายุได้เยอะแล้วนี่เรื่องจริงเลย อะไรที่ช่วยลดอายุได้อะเอามาทำกันเถอะค่ะ สวยเลยดูสิ53 เหลือ 40 แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะ พี่วินใช้ของ MTI 135 ml ราคา 100 บาท เพื่อนๆไปตามหาซื้อได้ตัวนี้ก็คือควรใช้เพราะว่ามันล็อกเครื่องสำอางไม่ให้หลุดแล้วก็ให้หน้าเราชุ่มชื้นค่ะ คือยี่ห้ออะไรก็ได้นะ เอาที่เพื่อนๆถนัดนะไปหาซื้อกัน แต่ถ้าอยากซื้อตามพี่วินตอนนี้ใช้ MTI 100 บาทมาซื้อที่พี่วินได้ ค่าส่งขวดละ 30 นะคะ เพราะว่ามันหนัก คือค่าส่งของพี่วินเนี่ย 30 หมดเลย ยกเว้นมีชิ้นที่ 2 ที่ 3 อันนี้ก็บวกไป เพราะว่าพี่วินให้คนงานไปส่งให้นะ เขาก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ พี่วินก็คิดราคานี่แหละ 30 40 แล้วแต่ แต่สตาร์ทที่ 30 ควรใช้นะคะ สเปรย์น้ำแร่เนี่ย 2-3 ชั่วโมงฉีดทีได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ให้หน้าชุ่มชื้นแล้วก็ล็อกเครื่องสำอาง ยี่ห้ออะไรก็ได้เอาที่เราถูกใจนะ ไปหาซื้อกันได้ ควรใช้อย่างยิ่ง โดยเฉพาะหน้าร้อนเนี่ย ควรใช้อย่างยิ่งน่าจะชุ่มชื้น ตัวนี้ก็ 75 บาทค่ะ ค่าส่งก็ 30 เหมือนกัน สตาร์ทที่ 30 จะได้ไม่เข้าเนื้อพี่วิน <laughs> อันนี้เป็นที่เขียนคิ้วนะคะ เป็นเนื้อครีมเหมือนกัน เนื้อดินน้ำมัน เนื้อเจลอะไรประมาณนี้ คือกันน้ำได้นะที่เขียนคิ้วตัวเนี้ย ซื้อที่พี่วินได้เหมือนกัน 80 บาท ยี่ห้ออะไรโนโวนะ ไปหาซื้อกันเองก็ได้นะ ถ้าหาซื้อไม่ได้แล้วค่อยมาหาพี่วินเนาะ เพราะพี่วินกว่าจะส่งก็คนงานเขาว่างถึงไปส่งให้ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณที่รับชมจ้า